บทนำสู่ภาพจริงที่หลายคนรอคอยสวัสดี แต่ในบทความนี้เราไม่ใช้ช่วงไฮสโลแกน หรือคำทักทายแบบโฮสต์ เพราะสิ่งที่คุณจะได้อ่านคือการพาไปสัมผัสกับภาพจริงที่หลายคนตั้งตารอ การยิงอาวุธนำวิถี gbu สิบสอง และ AGM หกสิบห้า จากเครื่องบินรบ JAS สามสิบเก้า Gripen F สิบหก Fighting Falcon และ F ห้า Tiger สอง พร้อมการระเบิดที่สะเทือนท้องฟ้าทุกช็อตถูกบันทึกด้วยความจริงเสียงจริง และจังหวะความมันที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงควันสุดท้าย ความหนักแน่นของอาวุธนำวิถี gbu สิบสอง และ AGM หกสิบห้า gbu สิบสอง เป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญด้วยความแม่นยำสูงเมื่อเปรียบกับ AGM หกสิบห้า Maverick ซึ่งเป็นจรวดนำวิถีแบบ Arm Air to Ground ที่มีหัวรบหลากชนิด ทั้งนี้ทุกการปล่อยจากเครื่องบินรบไม่ใช่แค่การกดปุ่ม แต่คือการคำนวณระยะและการประสานงานระหว่างนักบินนักนำเลเซอร์ และระบบนำทางทุกครั้งที่อาวุธคืบคลานออกจากปีกของเครื่องบินคือบทพิสูจน์ของเทคโนโลยีที่รับกับภารกิจจริง JAS สามสิบเก้า Gripen ความว่องไวและความแม่นยำ เมื่อ Gripen เลี้ยวโค้งเข้าสู่จุดยิงเสียงของเครื่องยนต์ผสานกับการสั่งงานของระบบอิเล็กทรอนิกส์ภาพจากกล้องบันทึกแสดงการล็อกเป้าด้วยความนิ่งจากนั้น gbu สิบสอง หลุดออกไปอย่างนิ่มนวลแต่รวดเร็ว แสงเลเซอร์บนเป้าหมายคือจุดนำทางที่ไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ปรากฏผลชัดเจน เมื่อระเบิดปะทุขึ้น และชิ้นส่วนของเป้าหมายลอยฟุ้งการยิงจาก Gripen ในคลิปเหล่านี้เผยให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างการบินที่มั่นคง และการยิงที่แม่นยำ F สิบหก Fighting Falcon พลังและการตอบสนองฉับไว F สิบหก ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังและการตอบสนองที่รวดเร็วในหลายคลิปที่เห็น AGM หกสิบห้า ถูกปล่อยออกจากใต้ปีกของ F สิบหก จรวดพุ่งด้วยแรงดึงที่ทรงพลังทิศทางเปลี่ยนตามระบบนำทางในไม่กี่วินาทีแรกก่อนล็อกเข้ากับเป้าหมายการระเบิดที่ตามมาส่งแรงช็อกผ่านสายตา ควันที่พุ่งสูงเศษซากกระเด็นและคลื่นความดันที่ทำให้พื้นดินสั่นร่องรอยของการปะทะชัดเจน ทั้งความรุนแรงและความตั้งใจในการทำลายเป้าหมาย F ห้า Tiger สอง ความประหยัดและความคล่องตัว แม้จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าแต่ F ห้า ยังคงมีบทบาทสำคัญในภารกิจบางประเภทการยิง AGM หกสิบห้า จาก F ห้า ในคลิปบางส่วนอาจดูเป็นงานที่เรียบง่ายแต่ความประหยัดของเครื่อง และการใช้อาวุธให้เหมาะสมกับสถานการณ์สะท้อนถึงการออกแบบที่ยังคงมีคุณค่าเมื่อเผชิญกับภารกิจที่ต้องการความคล่องตัวสูง เสียงจริงเส้นทางจริง ประสบการณ์ทางสายตาและหู หนึ่งในความทรงพลังที่สุดของวิดีโอเหล่านี้คือเสียง เสียงเครื่องยนต์ ที่ครวญเสียงอากาศไหลผ่านปีกเสียงคลิกของระบบล็อกเป้าและท้ายสุดเสียงระเบิดที่ระเบิดขึ้น พร้อมกับคลื่นเสียงที่ท้องฟ้าตอบรับนี่ไม่ใช่แค่ภาพแต่คือสัญญาณของพลังงาน และแรงกระทำที่จับต้องได้เสียง ช่วยเติมเต็มความสมจริงทำให้แต่ละฉากมีน้ำหนักทางอารมณ์ และแรงกดดัน ฉากระเบิดวิทยาศาสตร์ของแสงและเถ้าถ่าน การระเบิดในภาพถ่ายและวิดีโอบ่อยครั้งแสดงพล็อตของพลวัต การลุกไหม้ทันทีเสียงการระเบิดที่ตามมาเมฆหมอกควันสีเทาและดำและเศษซากที่พุ่งกระจายไปทุกทิศการวิเคราะห์ภาพช้าช่วยให้เห็นว่าแรงระเบิดกระจายอย่างไรแรงกระแทกส่งผลต่อพื้นผิวและโครงสร้างรอบข้างอย่างไรนี่คือการสาธิตพลังงานที่เปลี่ยนสภาพวัสดุและพื้นที่ในเสี้ยววินาที เทคนิคการถ่ายทำเก็บทุกช็อตให้สะใจกว่าเดิม กล้องความเร็วสูงแท่นยึดบนเครื่องบินและกล้องภาคพื้นที่ต่างทำงานร่วมกันเพื่อจับมุมมองที่หลากหลายการถ่ายทำจากหลายมุมช่วยให้ผู้ชมรับรู้ทั้งก่อนระหว่างและหลังการยิงไม่ว่าจะเป็นภา